สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้จริงเรื่องรถกับ one2car และ Auto Spin นะคะ พบกับพราวฟ้าเช่นเคยค่ะ และวันนี้พิเศษมากนะคะ
ครับ
เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถนะคะ จาก Auto Spin มาด้วย และเราอยู่กับพี่แชมป์ค่ะ
ครับผมสวัสดีอีกครั้งครับผมแชมป์จาก Auto Spin นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับรถ Supercar 3 รุ่นนะฮะ
ค่ะ ใช
ซึ่งที่เห็นอยู่ข้างหลังเรานี้เนี่ยคือรถมือ2นะ
่ อืมใช่
แต่ดูจากสภาพแล้วเหมือนป้ายแดงไหม
เหมือนมากเลยค่ะ
เออ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ TPM Group นะคะ ที่นี่เนี่ยมีรถ Supercar และรถนำเข้าอีกมากมายเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าความคุ้มค่าระหว่างรถมือหนึ่งและมือสองนะคะ จะคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างพี่แชมป์เนี่ยอธิบายให้เราฟังเริ่มจากคันแรกกันเลยค่ะ
ครับผม สำหรับคันขาวนี้นะฮะก็คือ Porsche ครับรุ่น 911 Carrera S นะครับเป็นรหัสสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่
ค่ะ โอ
เครื่องย้นต์เนี่ยอยู่ที่ 3.0 ลิตรครับแรงม้าอยู่ที่
ค่ะ
430 แรงม้าเลยทีเดียว
โอ
แรงม้าค่อนข้างเยอะนะ
้ เยอะมาก
แน่นอนว่าเวลาขับเนี่ยมันเร้าใจแน่นอนนะครับ
ดุดัน
ในส่วนของราคาครับตอนป้ายแดงเนี่ยเขาราคาอยู่ที่ประมาณ 11 ล้านเลย
11 ล้านเลย
แต่มือ2ครับน้องพาวรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะพี่แชมป์
มือ2คันนี้ราคา8,800,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้ถูกมาก ถูกลงเยอะมาก
ใช่ครับถ้าใครที่จะซื้อรถป้ายแดงเนี่ยนะฮะลองมองคันนี้ก่อนดีกว่าไหมมันประหยัดถึง2ล้านกว่าบาทนะ
อ๋อ อ๋อจริงแล้วเหมือนใหม่มากเลยแล้วแบบคันนี้ปี 2010 เท่าไหร่นะคะ
2017
อา2017 ด้วยนะคะอุ๊ยคันนี้เนี่ยสวยประทับใจมากเลยอะเดี๋ยวพาวอยากรู้อีกคันหนึ่งนะคะคันที่2อยากจะให้พี่แชมป์แนะนำ
ครับผม ครับ
สักหน่อยแล้วกัน
สำหรับคันนี้นะฮะก็เป็น BMW ครับรุ่น i8 นะฮะความพิเศษของเจ้าคันนี้นะฮะก็คือใช้เครื่องยนต์ขนาด
ค่ะ ค่ะ
1.5 ไฮบริดนะครับได้ในเรื่องขืองความเงียบนะฮะแล้วก็แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อ ม อ๋อ
360 กว่าแรงม้า
ค่ะ
แรงม้าก็ไม่ได้น้อยๆนะ
โอ้จริง
รูปทรงของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันดูล้ำนะ
อืม
เวลาเรายืนเนี่ยเห็นได้ว่ามันประมาณเอวประมาณหน้าอกเองนะอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาครับคือประตูครับเวลาเราเปิดมาเนี่ยเป็นแบบปีกนกราคาป้ายแดงของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ13ล้านเลยทีเดียว
ค่ะ 13 ล้านแล้วราคามือสองล่ะคะ
มือสองถ้าพี่พูดราคาไปน้องพลาวต้องตกใจครับ
เท่าไหร่คะ
ราคาประมาณ7ล้านเท่านั้นเอง
7 ล้าน
ใช่ครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ใช่ถูกไปประมาณ6ล้านบาท
โอ
6ล้านบาทเนี่ย้เราไปซื้อบ้านหรูๆได้หลังนึงนะแล้วก็เอาคันนี้ไปจอดได้ในบ้าน
จริง อ๋อ
เป็นแบบ ได้ทั้งรถทั้งบ้านถ้าเราจะซื้อป้ายแดงถูกปะ
ใช่ถือ
ลองดูมือสองดีกว่าไหมนะ
ว่าครบมาก
และคันนี้ปี 2015 นะครับผ่านมาประมาณ 4-5 ปีเนี่ยรูปทรงเขายังดูไม่เก่า
ๆเออจริง
แล้วก็ดีไซน์มันดูหรูหรา
ทันสมัยมากจริงๆนะคะส่วนตัวแล้วคันนี้เนี่ยพราวปลื้มมากแต่ว่ามีอีกคันหนึ่งนะคะที่พราวอยากจะรู้ค่ะคันนี้เลยค่ะพี่แชมป์เปิดประทุนมาซะหล่อเลยช่วยอธิบายเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็น Porsche ครับรุ่น 718 Boxster นะครับเป็นเกียร์
อื มค่ะ
PDK นะครับและที่เราเห็นเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเปิดหลังคาได้
อืม ค่ะ
สปอร์ตหรูๆวัยรุ่นใช่ไหม
เท่
เครื่องยนต์เนี่ย 2.0 ลิตรนะครับส่วนแรงม้าอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
300 แรงม้า
อืม
นะครับราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6ล้าน 9มือ
ค่ะ
2 4ล้าน8ครับเกือบถูก
4,800,000 นะ
ครับคันนี้ก็เหลือเงินอยู่เหมือนกัน2ล้านนะครับ
โอ้แล้วคันนี้
คือแต่ละคันเนี่ยถ้าซื้อเนี่ยมันถ้าซื้อป้ายแดงอ่ะมันจะแพงเหมือนกันนะแต่พอซื้อมือสองจะเห็นว่าราคามันถูกกว่าเป็นล้านล้านอ่ะ
อ๋อ จริงแล้วอันนี้ปีเท่าไหร่คะ
พอคันนี้ปี 2017 ครับ
โอ้ยก็ถือว่าไม่เยอะ
ยังเงาแวบอยู่เลยเห็นไหม
เออจริง
แล้วเปิดประทุนได้ด้วยนะรุ่นนี้
ค่ะแล้วเราอยากรู้ความแตกต่างค่ะระหว่างคันนี้กับคันนี้ค่ะ
สำหรับ Porsche คันนู้นเนี่ยนะฮะก็จะออกในแนวแบบดิบๆหน่อยนะมาในแนวแบบผู้ใหญ่นิดนึงแต่ว่าเจ้า
อืม
Boxster คันนี้นะเครื่องยนต์เขาจะเล็กกว่านะครับแต่ว่าได้ในเรื่องของความดิบเหมือนกันนะครับแต่เหมาะกับแบบพวกวัยรุ่นนะขับแบบหรูๆหล่อๆไปรับเพื่อนไปเที่ยวอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม อื ม และในวันนี้นะคะเราก็ได้รับรู้สเปคของรถแต่ละคันแล้วก็ character ของแต่ละคันไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็วันนี้เนี่ยจะต้องขอขอบคุณพี่แชมป์ออโต้สปริงมากๆนะคะและถ้าอยากได้รถซุปเปอร์คาร์มือสองดีๆสักคันต้องมาที่ไหนคะพี่แชมป์
ครับ ต้องมาที่ TPM Group ครับ
อื
เพราะว่าที่เนี่ยเขามีทั้งรถซุปเปอร์คาร์นะฮะแล้วก็รถนำเข้าอื่นๆอีกมากมายนะครับทั้งมือหนึ่งและมือสองรวมไปถึงการซ่อม
ม ค่ะ อืม
service นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ
โอ้ โอ้เรียกได้ว่าต้องมาที่นี่ที่เดียวนะคะ
ครับผม
ค่ะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะหากใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้เลยแต่ก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะทุกคนอย่าลืมติดตามชมคลิปรีวิวรถทั้ง3คันด้วยนะคะวันนี้พราวกับพี่แชมป์ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ